บทลงโทษของการจ้างงานผิดประเภทน้อยไปไหมคะทำไมยังเห็นนายจ้างหลายคนทำอยู่
ปัจจุบันบทลงโทษเกี่ยวกับการจ้างงานผิดประเภทหรือไม่ว่าเป็นการจ้างงานแรงงานไม่ถูกต้องอะไรพวกนี้คือตอนนี้มันสูงแล้วมันรุนแรงแล้วแล้วก็ค่าปรับก็ค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะแต่ว่าที่ยังเห็นมีการใช้ผิดประเภทเยอะๆอยู่อ่ะอาจจะเป็นเพราะว่าเขาหาคนไม่ได้อ่ะอย่างเช่นขับรถส่งของเนี่ยอันนี้คือเยอะมากอย่างเช่นส่งแก๊สส่งอะไรแบบที่ใช้มอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะหาคนไม่ได้เพราะปัจจุบันอย่างที่เราเห็นกันก็คือคนไทยส่วนใหญ่ก็ไปขับ grab ไปขับแบบเป็นไรเดอร์เป็นอะไรพวกนี้เพราะว่าในกลุ่มของการเป็นไรเดอร์เนี่ยยังไม่สามารถเป็นแรงงานต่างด้าวได้ทำให้แรงงานส่งของทั่วไปอ่ะมันก็จะทำให้แบบว่าหายากยิ่งขึ้นหรือแม้แต่ร้านเสริมสวยอย่างเงี้ยก็หาพนักงานยากมากขึ้นหรือสถานบันเทิงที่แบบไปทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ในสถานบันเทิงอย่างเงี้ยบางทีก็อาจจะมีความต้องการในการใช้แรงงานต่างด้าวแล้วแต่ว่ามันยังผิดประเภทอยู่ไม่สามารถใช้ได้เนาะแต่ที่เขายังต้องใช้ก็อย่างหนักๆเลยคือการหาคนไม่ได้เนี่ยแหละแล้วก็ค่าแรงอาจจะถูกมันก็เลยทำให้เขาอ่ะยังใช้กันอยู่อีกอันนึงก็คือโอเคเรามีกฎหมายแล้วแต่ว่าการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยยังไม่เป็นผลหรือว่ายังไม่มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดก็ยังจะทำให้สิ่งต่างๆเหล่านี้ยังเกิดขึ้นอยู่
แล้วแบบเนี้ยค่ะพี่เบียร์คิดว่าหน่วยงานเนี่ยควรจะเข้ามาตรวจสอบให้มากขึ้นไหมคะ
จริงๆถ้ามันมีความต้องการเยอะขนาดนี้จริงๆแล้วมันหาคนไทยไม่ได้อะควรจะต้องเปิดเพิ่มมากกว่าอาจจะต้องเปิดเป็นอาชีพที่สามารถทำได้เพื่อให้มันถูกกฎหมายแล้วก็ให้มันล้อไปตามกับยุคสมัยที่มันมีความต้องการแล้วมันหาไม่ได้จริงๆอะเนาะ